แล้วก็มาโดนจากลูกเตะมุมซึ่งเป็นประตูที่สิบที่เสียในฤดูกาลนี้นะครับจากยี่สิบสามประตูถือว่าเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะที่เสียประตูเนี่ยจากลูก set piece อ่ะแล้วผมก็อุตส่าห์ทำคลิปปัญหาลูก set piece แมนยูนะครับว่าทำไมมันถึงไม่ถูกแก้สักทีมันเกือบจะแก้ไปแล้วลง Break the Line นะครับลงเนี่ยเมื่อห้าโมงเย็นวันนี้นะครับให้คนดู สองพัน วิวงงเลยนะครับหาข้อมูลอย่างดีไม่มีช่องไหนทำด้วยคนดู สองพัน วิวช่องแสน sub คนดู สองพัน แล้วก็เป็นปัญหาเนี่ยเห็นไหมมันตรงจุดมากเลยนะโดนลูกนี้นะครับถามว่าฟาวไหมไม่ฟาวทำไมแซนด์วิชไม่ฟาวเพราะมันไม่ได้แซนด์วิชไงนะมันมีตัวบังหน้าตัวหนึ่งดูดีๆนะมันมีตัวบังหน้าตัวหนึ่งนะครับซึ่งแท็กติกแบบเนี้ยลิเวอร์พูลเคยโดนเวสต์แฮมมาแล้วเมื่อกี้วันโตนิโอถูกไหมอาร์เซนอลก็ทำบ่อยส่วนอีกตัวที่มันมาแซนด์วิชอ่ะมันเกิดจากอะไรมันโดนมัสลาอุยโยโร่ดันมาโดนนะครับซานดิเอโกบูเอโนเบอร์สี่ไปดูดิเข้าใจไหมมันเจอนักเตะแมนยูนี่แหละดันมาโดนเออดันมาเลยกลายเป็นมาแซนด์วิชนะครับจริงๆมันไม่ได้แซนด์วิชนะแล้วการเอานักเตะไปยืนไว้แต่มันไม่ได้กระแทกไม่ได้ทำอะไรโกเสียเสียหลักอ่ะมันไม่ฟาวอยู่แล้วแต่ภาพที่เราดูเป็นแซนด์วิชอ่ะไปดูภาพช้าอีกทีดิไอตัวข้างหลังอ่ะมันไม่ได้มากันนะมันโดนนักเตะแมนยูโถมดันเข้ามานะครับแล้วคุณย่ามันก็ปั่นเตะมุมเข้าไปเลยก็เลยซวยไงถูกไหมมันก็เกิดจากอะไรเกิดจากการวาง pattern การป้องกันลูก set piece ไม่ดีแล้วทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าคาร์ลอสเฟอร์นันเดสอ่ะผู้ช่วยโมริมที่เขามาดูแลลูก set piece อ่ะมันไม่ใช่ specialist ทาง set piece อยู่แล้วนะครับเออมันเป็นผู้ช่วยแบบเป๊ปไรเดอร์พวกเนี้ยทำจิปาถาช่วยวาง session ซ้อมอะไรพวกเนี้ยแล้วคาร์ลอสเฟอร์นันเดสตั้งแต่ทำสปอร์ติ้งอ่ะก็ป้องกันลูก set piece ไม่ดีอยู่แล้วคุณรู้เปล่าสปอร์ติ้งฤดูกาลที่แล้วเสียประตูจากลูก set piece กี่ลูกสิบเอ็ดลูกนะขนาดไร้เทียมทานในลีกนะยังโดนไปสิบเอ็ดลูกเลยนะครับแล้วมาอังกฤษที่เขาเล่น bomb ใส่หนักกว่ามันจะไป work ได้ไงจริงปะก็ไม่แปลกนะครับจริงๆอ่ะไอยุคเซอร์จิมเนี่ยบอร์ดบริหารใหม่อ่ะมันจ้างโค้ช set piece มาช่วยแล้วนะอันเดียสจอร์สันน่ะโค้ชสวีเดนน่ะมาฤดูกาลนี้มาเดือนกรกฎาเป็นโค้ช set piece เก่าอาร์เซนอลนะก่อนที่จะตั้งนิโคลัสโยเวอร์ก่อนไอเนี่ยมาอาร์เซนอลฤดูกาล สิบเก้า ยี่สิบ มั้งเสียประตูจากลูก set piece แม่งโคตรเยอะเสียไป สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ น่ะจากประตูที่เสียทั้งหมดอ่ะพอไอคนนี้มาอาร์เซนอลกลายเป็นทีมที่เสียประตูจากลูก set piece น้อยสุดในลีกเลยเป็นโค้ชเกมรับ set piece โดยเฉพาะนะครับแล้วก็อยู่อาร์เซนอลฤดูกาลเดียวก็ออกนะครับเพราะว่าไปรับตำแหน่งผู้บริหารในสวีเดนในมัลโม่นะครับทีมเก่าตัวเองแล้วก็โจเวอร์มาทีนี้โจเวอร์แม่งเทพทั้งรับทั้งรุกเลยเห็นปะแต่จริงๆอ่ะไอ้จอร์สันเนี่ยเทพเกมรับอาร์เซนอลนี่เกมรับยุคจอร์สันใช่ไหมเกมรับ set piece ดีสุดอันดับหนึ่งในลีกนะครับเกมรุกอันดับที่สิบแปดในลีกโคตรเหี้ยใช่ไหมดีเกมรับอย่างเดียวแล้วก็ออกไปออกไปเสร็จปุ๊บกลับมาใหม่มาเป็นโค้ช set piece เซาท์แฮมป์ตันฤดูกาลที่แล้วนะเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเป็นทีมที่เกมรับ set piece ดีที่สุดในลีกนะทางทางที่ผู้เล่นส่วนสูงอ่ะเป็นรองบ๊วยในลีกนะส่วนสูงของผู้เล่นเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเป็นอันดับรองรองบ๊วยของลีกนะแต่ป้องกันดีที่สุดในลีกอ่ะแล้วแมนยูก็จ้างมายุคเทนฮากเห็น ภาพติดตางั้นจริงๆมันจำจากฤดูกาลยุคเทนฮากนี่เสียประตูจาก set piece แค่สามลูกนะพอมาอโมริมซึ่งคุมทีมน้อยกว่าเทนฮากมันควรจะเสียน้อยกว่าใช่ไหมอโมริมเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนี่เสียไปหกลูกนะเป็นเก้าลูกอีกลูกนึงเสียตอนรุดพออโมริมเข้ามาแล้วเอาสตาฟเข้ามาเอาคาร์ลอสเฟอร์นันเดสเข้ามาไอ้ระบบที่เขาเซตการป้องกันไว้อะแม่งต้อง reset ใหม่หมดมันก็เลยมึนไงถูกไหมไอ้บอร์ดอะเขาอุตส่าห์จ้าง specialist มาแล้วนะครับมันก็เลยเป็นอย่างนี้นั่นแหละคือเหตุผลนะครับซึ่งอันนี้มันก็เกิดจากการจัดระเบียบการป้องกันลูก set piece ไม่ดีไปดันเขาเข้ามาบางโอนาน่าอีกไปดูภาพช้าได้เลยนะครับมันเลยไม่ฟาวไงถ้าเขาประกบแซนด์วิชโอ้โหฟาวยังไงก็ฟาวนะครับนี้เขาบังข้างหน้าตัวเดียวไปดูใหม่นะครับก็โดนไปหนึ่งศูนย์สำหรับผมนะถ้าจะตำหนิอโมริมนะคือทำเรื่องเดิมๆแล้วหวังผลลัพธ์ใหม่นะวันนี้จัดตัวมาผมไม่มีปัญหาผมว่าจัดตัวมาดีสุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วไม่มีปัญหาเรื่อง rotation จัดตัวนะครับเกมนี้แต่วิธีการเล่นบางอย่างที่ผู้เล่นยังใช้ไม่ได้ผมว่ามันต้องแบบยึดปรัชญาตัวเองสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะลองปรับตามผู้เล่นบ้างไหมแล้วคุณค่อยไปเสริมผู้เล่นซัมเมอร์แล้วค่อยปรับไปเล่นตามปรัชญาของตัวเองให้มันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อเก็บผลการแข่งขันก่อนเพราะวันนี้คุณอ้างคุณเพิ่งมาไม่ได้วิกเตอร์เปเรล่ามาหลังคุณอีกนะครับปรับหลังสี่หลังสามเหมือนกันผู้เล่นเขาฟอร์มแย่กว่าแมนยูด้วยกับชนะแมนยูจริงไหมฮอยลุนเนี่ยเอาให้มันเล่นแบบที่มันเล่นนัดโบโดกิมดิไม่ต้องเอามันมาพักบอลล้วงบอลวิ่งหาช่องอะไรขนาดนั้นนะครับใช่ไหมไมนูเนี่ยรับภาระหนักไปไม่ควรหรือถ้าจะให้คนเล่นอย่างเงี้ยต้องคาเซมิโร่นะครับเก๋าเกมกว่าได้อยู่แล้วก็พยายามใช้ความสามารถของนักเตะให้มันตามประสิทธิภาพที่สุดเก็บผลการแข่งขันก่อนตอนนี้ไม่งั้นแม่งเผลอๆอาจจะไปไวก็ได้นะไม่ได้ไล่นะแต่หมายถึงอ่ะเซอร์จิมคือบอกให้เวลาก็จริงอ่ะแต่แม่งเห็นทีมอยู่ท้ายตารางบ่อยๆแม่งอะไรเกิดขึ้นได้นะครับดูแดนแอชเวิร์ดดิยังปิวเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะครับแล้วไอ้เรื่อง rotation กลัวเจ็บเนี่ยไม่ต้องทำแล้วจริงกลัวเจ็บแต่แพ้ไม่ไม่มีประโยชน์นะครับจริงไหมกลัวเจ็บและแพ้มีประโยชน์อะไรวะเพราะอะไรเพราะกลัวไปแผ่วท้ายฤดูกาลเดี๋ยวเสียแต้มตอนนี้ก็มีค่าเท่ากันอ่ะเพราะฉะนั้นการ rotation ที่ดีคือเก็บผลการแข่งขันได้นะครับไม่งั้นเขาไม่เรียก rotation เขาเรียกทิ้งเกมนะครับก็เป็นโจทย์ของอโมริมนะครับต้องจัดการต่อไปแต่สำคัญที่สุดตอนนี้ความมั่นใจของผู้เล่นแมนยูเนี่ยมัน drop ลงไปมากแล้วโจทย์แรกก่อนจะปรับแท็กติกก่อนจะทำอะไรทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยคุณเรียกโมเมนตัมทีมกลับมาให้ได้ก่อนโจทย์แรกตอนนี้ซึ่งจริงๆมันมาแล้วนะนัดหลังจากชนะซิตี้อ่ะไปทำแพ้สเปอร์ซึ่งถามว่าฟอเรสต์ชนะสเปอร์คิดว่าไงก็ไม่แปลกใจครับผมถึงบอกไงที่คนชมกันเฮ้ยแมนยูแพ้สเปอร์แต่เล่นได้ใจสู้ดีผมไม่เคยชื่นชมเลยเพราะอะไรเพราะมันไม่ควรจะแพ้สเปอร์กองหลังมันเดี้ยงหมดนะครับสเปอร์เนี่ยหลังกับประตูเนี่ยเหลือกองหลังตัวจริงตัวเดียวที่เหลือเนี่ยสำรองยกเซตนะครับประตูฟอสเตอร์ก็สำรองแจกให้ด้วยหลังอีกสามตัวก็สำรองแบ็กซ้ายเอาแบ็กขวาไปเล่นเซนเตอร์เอากองกลางไปเล่นตัวหนึ่งอีกตัวนึงคือเซนเตอร์เบอร์สุดท้ายดูดิการแพ้เนี่ยมันเป็นผลเสียมากกว่าผลดีนะไอ้นัดแพ้สเปอร์มันไม่ใช่โอ้โห คือเขิมใจสู้เว้ยดีเว้ยไม่ใช่นะครับคุณเจอทีมพิการเนี่ยคุณควรจะต้องชนะแล้วถ้าชนะเข้ารอบต่อไปไปเจอลิเวอร์พูลไม่รู้ยังไงแต่ว่าการอยู่ในเส้นทางบอลถ้วยอยู่มันก็มันก็ยังได้ความมั่นใจอยู่นี่คือแพ้ทีมที่หลังพิการมันก็เลยโมเมนตัมดิ่งต่อเนื่องลงมาเลยแล้วก็แย่ด้วยจริงๆทำอะไรเขาไม่ได้ด้วยเกมรุกไม่มีประสิทธิภาพยิงพอฟอสเตอร์แจกอย่างที่บอกแหละแต่อีกลูกนึงก็ได้จาก set piece นะได้จากจอห์นนี่อีแวนนะต่อไปนี่แหละเรียกโมเมนตัมรู้เปล่านะต่อไปเจอใครเจอนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็เจอแดงเดือดแล้วใช่ไหมเอาอะไรมาเรียกโมเมนตัมถามหน่อยนิวคาสเซิลแม่งกำลังมาเหมือนกันตอนนี้นะครับกำลังโหดเหมือนกันก่อนหน้านี้แม่งเล่นแย่นะครับก่อนเจอแมนยูแป๊บเดียวเรียกฟอร์มกลับมาได้แล้วแล้วเสร็จปุ๊บทำอะไรต่อเยือนแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลเนี่ยเชลซีสะดุดเดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดน่าจะชนะลุดด้วยเอาจริงๆเลสเตอร์สองนัดโดนมาเจ็ดเมตรแม่งยิ่งคึกเข้าไปใหญ่ถูกไหมเล่นในแอนฟิลด์เจอแมนยูจะโดนกี่เมตรเสร็จปุ๊บจบจากลิเวอร์พูลเจอใครไปเยือนอาร์เซนอล เอฟ เอ คัพเอาอะไรมาเรียกความมั่นใจนู่นกว่าจะกลับมาได้เนี่ยเจอเซาท์แฮมป์ตันวันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งเนี่ยเตรียมตัวหัวตกไป <laughs> ยาวๆอีกสามเกมอ่ะจริงๆผมว่าเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยชนะแล้วสบายนะครับเจอไบรตันที่ห้าสิบ ห้าสิบเขาเล่นในบ้านตัวเองเจอเรนเจอร์น่าจะโอ้เสียวๆอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็มาหนักเยือนฟูลแลมอีกทรมานอ่ะแฟนแมนยูบอกเลยนะครับผมว่าโมริมแก้ปัญหาเฉพาะหน้าผสมผสานกับการวางรากฐานไปด้วยถึงจะโอเคนะครับตอนนี้ต้องวางหมากใหม่แล้วใช่ไหมแต่ผมก็คิดว่าเขาเป็นคนเก่งแหละอโมริมอ่ะจริงๆนะแต่แค่แบบแม่งเมาหมัดแล้วอ่ะตอนนี้สถานการณ์แม่งเมาหมัดอยู่อ่ะเชื่อไหมสมมติอโมริมพังกับแมนยูจริงเดี๋ยวก็ไปเฉิดฉายกับทีมอื่นได้แต่คือแค่ตอนนี้มึงกลับมาให้ได้ก่อนเลิกเมาหมัดก่อนตอนนี้อันดับแรกนะครับยังไงก็ได้ประคองตัวให้ไปต่อซีซั่นหน้าให้ได้ให้ได้ซื้อตัวผู้เล่นให้ได้เซตทีมอ่ะอย่าโดนไล่ออกก่อนผมกลัวจริงๆนะอโมริมกลัวโดนไล่ออกจริงๆนะตอนนี้ไม่ใช่ว่าผมจะไล่นะผมเป็นห่วงด้วยนะ